สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้ ตอนนี้เรามาอยู่กับพ่อเสกนะคะโอ้
เน่เอา
จานยองด้วยเอา
ตรงนะซอจี้ซอกเอ
วันนี้ลุงกับหลานเขาทำอะไรนะคะวันนี้
เอาตอกกี้ซอกเอ ดึงไปดึงไปนั่นแหละเอาดึงแน่ๆหน่อย
อ่ะ
ดึงไป
จะผูกไปไหนจานยอง
เอา เอาเอาสวักไอ้เดี๋ยวสวักไอ้เลย เอาลูกหมอย
นี่ลุงกับหลานเขามาทำอะไรกันนะคะเดี๋ยวรอฟัง
กี่ตัวกี่ ลองดู
คำตอบจากจานยองนะคะ
กันพวงกี่
ให้ฟูจิ
ดึงพอเขาจะดึงพอ
มัดเชือกทำอะไรวันนี้มีงานอะไรหรือเปล่านะคะ
ดึงไป ตัวนี้ก็สวักที่กระโดดขึ้นไม่ลอกขึ้นนี่สวักมาข้างล่างอันนี้ตัว เดี๋ยวเป็นตัวห่วงไงนะตัวไอ้ตัวที่นั่นแหละนั่นแหละ สวักที่กระโดด
สอดข้างล่าง
สอดมางั้นแหละสอดมางั้นดึงมาอีกเอ็งก็ดึงขึ้นมาอีกว่ามันยาวๆเลยนะ ดึงไปนั่นแหละอ้าว
ยายเท้าแกมีใช่ไหม
นั่นแหละเอ็งสวักอีกรอบนึง และสวดรอบเลยกี่
จำ ก่อนนะ
เช็คยัง เกี่ยเนาะไหมใช่คือเนาะอ้าว
จะทำอะไรคะอาจารย์ยองวันนี้ทำอะไร
โอ้วันนี้กำลังจะฝึกควานใหม่นะครับ
โอ้โหฝึกควานใหม่
เพราะว่า ต่อไปฟูจิจะเป็นคนขี่พ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ
ต่อไปเพราะว่าคุณปู่ก็
ใช่ครับ กี่เอ้ยกี่โดเวลาไปกวักกี่
เนาะเริ่มอายุมากแล้วนะคะ
เออ
คุณลุงก็มีช้าง ขี่อยู่แล้วดูแลหลายเชือกแล้ว
ลุงก็เริ่มจะเก่งเหมือนกันแล้ว
<laughs> ลุงก็เริ่มจะเกเหมือนกันก็เลยฝึกหลาน
ฝึกหลานครับฝึกหลาน
เพราะว่าพ่อเสกของเรานี่ ก็ปกติขี่แห่งานได้แค่2 คนนะคะคุณปู่กับ
เวลาที่กี้เนี่ยแต่ ที่อัน
ควานเล็ก
ไอ้ยิงเนี่ยลุ่มใช่โดะนี่ เวลาเกิดมาจุดในลุ่มใช่โดะ
สอนเทคนิคหลาน
นี่
คือไหมครับคือไหมหลานโอ้เยอะนี่จับเชือกเลยครับ <laughs> นี่คุณลุงจะสอนเทคนิคนะครับ
เดี๋ยวขี่เลยขี่ไปเลยขี่ไป
การขี่ โอ้ให้ฟูจิแบบบังคับไปเองเลยใช่ไหม
อย่าเตี้ยไอ้เจี๊ยบอย่าเตี้ยไอ้คลั่ง
อย่ากระเตียดแปลว่าอะไร
อย่าไปหนีบคอนะครับ
รอสบายสบายนะ
กันยองบอกว่าอย่ากระเตียดกระเตียดนี่คือว่า ภาษาโกยนะคะคือถ้าภาษาไทยก็คือ อย่าหนีบคอ อย่าเอาขาหนีบคอนะคะเพราะว่าการขี่ช้างเพราะว่าเขา
อย่าอาเจียงอย่าเถือคลั่งปล่อยพูดจี้ยุ่งอย่าเถืออาเจียงคลั่ง
เอาภาษาในฟิล์มนะ อย่าเถิดคลังเมื่อกี้อย่ากระเตียดตอนนี้ยันเถิดแล้ว
ไม่เถือคลั่งไอ้จี้คลั่งเนาะปลออย่าปลอยิงอย่าปลอคลั่งปลอแบบธรรมชาติเจ็บปอ
ถ้าเถิด เขาบอกว่าโทษจีตูแล้ว
กี่
อย่าอะไรนะ
อย่าหนีบ
อย่าที่แรกอย่าหนีบคอ ที่สองอย่าอะไรนะ
ที่ชอบ
อย่าเขย่าแรงบอกอย่า ปล่อยไปแบบปล่อยขาไปแบบธรรมชาตินะเพราะว่า
เออยายจีกระเตี้ยนอาเจียงบ้างตัวยิ่งตัวยิ่ง
ถ้าหนีบมากก็เหมือนจะไปบังคับเขามาก โอ้โนวังกี้ตู้บอ ไอกระเป๋าโนกันกระเป๋าให้จูนั่งเนื้อ ตอนนี้คุณลุงก็ดูห่างๆนะคะ ให้ฟูจิกับพ่อเสก บังคับกันเอง คือสร้างความคุ้นเคยกันเองนะคะ โอ้ ฝั่งโน้นก็ร้องสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ นู่น จะเดินไปถึงไหนลุงนี่จะตาม พ่อเสกกับ หลานทันหรือเปล่า เพราะว่าคุณลุงเขาจะดูแบบ ห่างๆค่ะห่างๆ ให้เขาแบบว่าบังคับกันไปเองนะคะ จะว่าเป็นยังไง ต้องฝึก
ต้องฝึกเยอะครับต้องฝึกเยอะ
อีกเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า ช้างพลายนะครับ แต่ว่าถ้าควานหนุ่มมันก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่าควานแก่มัน
แต่ควานหนุ่มนี่ก็คือต้องประสบการณ์ต้องมีเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยต้องฝึกฝนประสบการณ์ ไปเรื่อยๆ
แล้วก็เดินห่างๆครับเดินห่างๆนะครับก็
เดินห่างๆโอ้ตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรก็คือ
ดู
ยังขี่ง่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองให้เขา หันมานี่แบบ
อย่าเพิ่งให้เขาเดินไปถึงนู้นก่อน เราเดินดูไกลๆก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราซูมให้ดูใกล้ๆนะ
ก็คือฝึกให้ลูกหลานนะครับฝึกให้ลูกหลาน เพราะว่าต่อไปแล้วก็อายุก็เริ่มเยอะเหมือนคุณปู่ไอ้คุณตา ก็เริ่มจะโซนให้หลานนะครับประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะคะเป็นยังไงตอนนี้เราก็ เดินไม่ทันช้างแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ฟูจินี่ ไม่รู้แกล้งลุงกับป้าหรือเปล่านะคะ เฮียบอกว่าให้ลุงมา ช่วยคุมนะคะ ป้าก็เริ่มหอบแล้วเจ๊ <laughs> โอ้ยดู เอาวิ่งแล้วสมมติช้างถ้าเกิดอะไรมานี่ลุงจะวิ่งทันไหมนี่
ดูตูดครับดูตูดก่อน
ดูตัว <laughs> หอบแล้วค่ะหอบแล้ว <laughs> โอ้เจ้าก็รอเขาก่อนวะ เดี๋ยวไปต่อกับฟูจิกันเลยค่ะไม่รู้ถึงไหนแล้วค่ะตอนนี้
ออกมานี่ออกมานี่ ช้างตกมันอยู่
ฟูจิขี่ไปหา อันพ่อใหญ่ธงเงินนะคะ ซึ่งกำลังตกมันอยู่
มานี่มานี่อย่าเข้าไปตรงโน้น
เนี่ยค่ะประสบการณ์
ถ้าเป็นอะไรมามันไม่อยู่เลย ช้างตกมันอ่ะ
ประสบการณ์ยังน้อยนะคะโอ้โหดู ถึงแต่งาเลยค่ะ เป็นยังไงบ้าง สบายสบายโอ้โหเจ้าอย่างเดียวเขาน่ะโอ้โหไม่ต้องคุย <laughs> ปีนี้ถ้าตกมันก็ทำความสะอาดเองเลยนะ เป็นควานแล้วนะคะตอนนี้ โอ้โหไปถึงพ่อใหญ่ทองเงินไหมเมื่อกี้นะ
ถ้าโซ่ขาดโซ่อะไรมามันยากไหน
ฮะ ถ้ามันโดดใส่กันมาแล้วพ่อเสกนี่ไม่ยอมอีก
ต่างคนต่างมายอมกันยุ่งเลยทีนี้ตามแนวตรงเลย
ยุ่งเลย เราต้องเพื่อความปลอดภัย
ไปเลยไปขึ้นไป
คือ ต้องขี่ออกห่างๆเพราะตัวเองก็เป็นควานใหม่ด้วยนะคะ
โอ้ยขี่ช้างอย่าไปเร่งมันแรงอ่ะต้องปล่อย
เรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยถ้าเราไปเร่งแรงเดี๋ยววัน
ตะเลิด
พาวิ่งทำไงอีกอะ
โอ้นี่เราไม่ได้เดินมาทางนี้นานแล้วนะคะ อันนี้ของใครนี่ ฮะ
ของลินดาก็ลินดาไม่รู้เป็นลินดาไหน
โอ้ ลินดาไหนไม่รู้ลินดาของ กีเด แซมไซมันฮอนุเน่านะ อันนี้เป็นพลายคำน้อยคำน้อยมาอยู่ตรงนี้นะคะนี่ก็จะมาอยู่ดูโซน หลังบ้าน อันนี้เป็นพังลินดา เพิ่งรู้นะคะว่ามีตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่ เราไม่ค่อยได้มาสำรวจ
บ้านทำไมน่ารักเนี่ย
ไหน <laughs> บ้านเขาเรียกบ้านเขาเรียกห้องนะ <laughs> น่ารักมากเลย
ประมาณทิศแน่ ตวงนะ
ตอนนี้ เราก็จะเริ่มเขาก็จะขี่แบบไม่รอเราเลยนะคะ
เราเป็นควานเก่านะครับควานเก๋
ฮะ หนึ่งคนเขาเกไม่เกนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ย ขนาดหนวดก็ยังเปลี่ยนสีแล้วนะ เก๋มาก
ผมเปลี่ยนสี
ไม่ใช่ เก๋ธรรมดาเก๋มากนะเอาแล้ว
สะแล้วเนอเรา
โอ้นน
เนี่ยเข้าไปเนี่ยจิ ผลนั้นเลย
มีทางเข้าไหมล่ะ
นี่
ตรงนี้นะ
ฮะ มันกินหญ้าก็ต้องบังคับให้อยู่อ่ะเนาะ
เอา แล้วก็รอก่อนมาเนาะ ว่ากลัวกินยากอีกนะ โอ้โหบริการนั่นโอ้โห แต่พอเสกนี่กลัวควานนะใช่ไหม
โอ้กลัวควานมากนะครับกลัวควานจี
กลัวควานจนต้องร้องเสียงโก๊กเลย
ให้มันนิ่งๆก่อน จะรีบไปไหนไหม
พ่อเสกของเรานี่จะรู้งานมากนะคะ เวลาอะไรนะ ไปแห่งานแบบมีคนเยอะๆนี่ใครก็ขี่ไม่อยู่
<laughs>
<laughs> ในเวลาแบบไม่มีคนนะคะ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
กลัวควานเถอะวะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ควานจินี่สุดยอดเลยวะ
เอา ไปตอนนี้
ไปเลยไป
นี่คุณลุงมาถึงแล้ว เนี่ยจะขัดกินหญ้าแล้ว <laughs> คุณจีบอกว่ากลัวจะกินหญ้า คนอื่นเขานะคะเพราะว่าเป็น ข้างทางนี่จะมีสวนหญ้าอยู่นะคะ
นี่สองทาง
ทั้งสองทางเลย อู้ทำไมหญ้าเขาสวยจังเขาฉีดน้ำบนนี้
ตรงนี้เนี่ยน้ำมันเขาเอามาต่อ
ถึงว่าหญ้าเขาเขียวนะคะ อยู่นี่เขามีพื้นที่หลังบ้านสวนหญ้าเยอะนะคะ อยู่แบบธรรมชาติ นู่นบ้านแต่ละหลังนะคะนู่น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมค่ะฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ